แปดขวบกูก็ทำเป็นแล้ว
โอ้โห
จะบอกให้
คุยซะด้วย
นี่เห็นนี่สามสิบกว่าๆนี่
อ่ะเดี๋ยวอะไรนะ
สี่สิบกว่าๆนี่
เอ้าเมื่อกี้สามสิบกว่าอยู่เลย
ไม่มีแพ้
ขึ้นไปสิบ
รุ่นสี่สิบกว่าเนี่ยถ้าจะควงแบบเนี้ย ว่าขัดแน่
อ้าวมาลอง
โม้
จังหวะมา
มาลองมา
แน่นอน
แล้วทำด้วยนะ
โย่
โชว์
ต้องช่วยพี่ชายแล้วนะ
ใช่
โย่
มึงว่ามึงไวไหนลองดูซิ
โว้ชื่อ
โชว์สักกระเบื้องซิ
ขอ step ที่สองเลยเกียร์สอง
ไออนันต์จากราชบุรี
ขอเกียร์สาม พี่พี่พี่ ขอเกียร์สุดท้ายเลยเกียร์ห้าเลย
โอ้โห เฮ้ยไปไหน ไอ้นี่เต้นกินที่มาก หลับหูหลับตาเต้นด้วยนะ
มันก็ไม่เหนื่อยเนาะ
โบราณเขาว่าเผือกตามพันมันตามเขา
นี่
พี่เก่งยังไงน้องต้องเก่งอย่างนั้นพ่อแม่คนเดียวกันน้องชาย
สุดยอด
แก้หน้าให้พี่หน่อย
ใครให้ใครเต้นอ่ะ
ให้น้อง
แล้วมึงไม่มีข้างในมึงจะร่อนยังไงวะ
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
พูดเหมือนจะเต้นเอง
เพื่อพี่ชายผมทำได้อยู่แล้วครับ เฮ้ย แล้วเจอกัน
โย
ไม่ต้องถึงพี่หรอกแค่กูก็พอแล้ว
ชื่อ
กูจะดู
ชื่อเฮ้ย โยฮิฮิเฉลิมชัยก็
เป็นไงเป็นไงเฮ้ย
มีท่าใหม่ด้วยอ่ะ
มา เฮ้ยเฉลิมชัยดีกว่า
บางแต่ผิวไว้บางแต่ผิวไว้
เกาหลีเกาหลี
ฮิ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 
อะไรของเนี่ย
เฮ้ยมันแจ๋วว่ะมันแจ๋วว่ะ
ตั้งแต่ไปลูกทุ่งไอดอลนี่มีมีจะท่าใหม่เยอะแยะเลย
ไอ้ฮาเล็กกับผิวไว้
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราตามไปดูหลวงพ่อเต้นในโบสถ์ป่ะ
โอ้
ไอ้บาปกรรม
เล่นอะไร
กูเหวี่ยงให้กู
พอได้แล้ว
บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ใช่
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
แต่
ไม่รู้แล้วไปจับมือถือแขนได้ไง
แต่ที่ฉันทำฉันอยากแก้แค้นพี่นี่
แก้แค้นอะไร
พี่เคยนอกใจฉันน่ะ นู่นน่ะต้องคิดเลย
ข้าจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้
อีคิวมึงเหมือนกะหรี่เปียกฝนมากเลยนะตอนนี้
ในนามของข้าเอง ราชโอรส แสนฟ้าหลวง
แสนฟ้าหลวง
ราชบุตรพระองค์ท่าน นั่งลง